สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพามาดูปัญหาของการสร้างบ้านอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราเจอตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของปลวกนะเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้พื้นไม้ตรงนี้นะเป็นพื้นไม้สักนะ อันนี้ก็คือเป็น ศาลาที่เราสร้างต่อเติมออกมาจากด้านข้างของบ้านนะครับก็ตรงนี้จะเป็นพื้นไม้ไม้สัก แต่ปัญหาก็คือว่าเราได้มีการวางกล่องที่เป็นกล่องลังเบียร์นะวางเอาไว้ ผ่านประมาณหนึ่งอาทิตย์นะสิ่งที่เราเจอก็คือเนี่ย เนี่ยพื้น เนี่ยโดน โดนกัดโดนเกาะเนี่ย เป็นเจ้าปลวก นะปลวกเข้ามาทำลายบ้านเราเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ นะแล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้อีก เนี่ยเป็น คราบของปลวก นะอยู่ด้านล่างเนี่ยสงสัยจะมีค่อนข้างที่จะเริ่มมีมาแล้วเราก็เบื้องต้นเนี่ยเราได้ฉีดโดยใช้ไอ้เจ้าเนี่ยนะเป็นกำจัดปลวก นะแต่ว่าเพื่อเป็นการที่ป้องกันที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ก็เราได้ จ้างช่างเขาเข้ามา ฉีดปลวกให้เรานะครับทั้งทั้งหลัง นะครับเดี๋ยวช่างมาแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เรา กำจัดปลวกด้วยวิธีการแบบไหนบ้างนะครับ โอเคครับทีมงานมาถึงแล้วนะครับ เป็น The Perfect Pest Control นะครับ นี่เบอร์โทรติดต่อ ก็กำจัดปลวกมดแมลงสาบหนูยุง นะ ก็พื้นที่รอบบ้านของเราไม่มี ไม่มีท่อที่ใช้ในการอัดน้ำยา น้ำยา ฉีดปลวกนะเราจำเป็นจะต้อง เจาะนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเจาะ ก่อนนะครับเพื่ออัดน้ำยาลงไป อันนี้เราเจาะนะครับ
ใช่ครับ
เราใช้หัว หัวเพชรใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ หน้าประมาณกี่มิลนะ
สิบแปดมิลครับ
สิบแปดมิลนะ สิบแปดมิลก็คือเจาะลงไปที่กระเบื้องก่อน เพื่อนำทาง กระเบื้องจะได้ไม่แตกนะครับ เป็นน้ำหรือเป็นน้ำยา
น้ำครับน้ำเปล่า
อ๋อเป็นน้ำเปล่า
ใช่เพราะว่าเวลามันสีกันมันร้อนครับ พอมันร้อนเสร็จแล้วก็กระเบื้องมันจะ ไม่สวย แล้วก็เดี๋ยวเกลียวมันจะแตก
อันนี้เลือกที่จะเจาะที่ หน้าบันไดนะครับ ภายในเราเลือก ที่จะ เจาะทั้งหมดสามจุดนะ ก็จะมี หน้าบันไดนะครับแล้วก็ในห้อง เล็กตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะเป็นที่ครัว อันนี้เราเลือกยี่ห้ออะไรนะ
เอนจิน่าพี่
อ๋อ Engineer แล้วแต่จะเลือกใช่ไหมมีหลายยี่ห้อไหม
ใช่ครับ ตัวนี้จะก่อหน้าดินดีกว่าพี่ ตัวที่ผมใช้นะครับก่อหน้าดินดีกว่า
อ๋อ อ่าฮะ จริงๆแล้วมันก็เขาให้ทำทุก ทุกปีป่ะหรือยังไง
น้ำยาผมมาจริงๆอะอยู่ได้สองปีพี่แล้วจริงๆอะผมอัดอัดแค่ปีเดียว
หรือว่า
อยู่ได้ก็คืออัดทุกปีอะพี่ดีกว่า
อ่ะทุกพูดพูดถึงอ่ะทุกปีจะดีกว่า
ใช่ครับพี่แต่จริงๆน้ำยาอยู่ได้สองปี
อ๋อ อืม
แต่ส่วนมากลูกค้าเขาก็ปีปีต่อปีอะพี่
อืม
ปีนี้หมดเขาก็ต่อทำเลย
อืม ในครัวก็จะเจาะตรงนี้นะครับ อันนี้ช่างเขาเลือกเจาะนะครับว่าตำแหน่งไหนที่เหมาะสมที่สุดนะเป็นสามจุดนะครับ อันนี้เราเจาะ
ได้พี่ นี่ครับ
อ๋อถึงดินแล้วใช่ไหม
ใช่ถ้าถึงดินมันพอครับ
อืม
ได้ครับ ถึงแล้วพี่
โอเค นี่ก็ประมาณ
เนี่ยมาเนี่ยสุดเลยครับ
ประมาณเกือบเกือบเมตรแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม นี่ก็เจาะให้ถึงดินเลย
พอเลยนะ อืมตามเลย
อันนี้ก็อัดน้ำยาลงไป
ใช่ครับ
ปริมาณนานแค่ไหน อันนี้
เอ่อจริงๆถ้าตามหลักก็คือห้าลิตรต่อหนึ่งตารางเมตร
ห้าลิตรต่อหนึ่งตารางเมตร
เทราดลงดินหรือว่าสเปรย์พรมห้าลิตรต่อหนึ่งตารางเมตร
อันนี้เราคุมไว้ที่ ที่ที่ที่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่อัน
ก็คือที่ถังใช่ไหมก็ดูจากที่ถัง
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
ถังเนี่ยสองร้อยลิตรครับอันนั้น
อืม
ถ้าจะเอาจริงๆพวก
ห้าลิตรต่อตารางเมตร
แต่พวกผมอะอัดกันไปสักประมาณยี่สิบห้าลิตรเพราะว่าก็จะแบ่งไว้สี่ข้อตรงนั้น
อืม
มันก็จะ
ครับ
โอเคดี จับเวลาเอา
ก็จะอัดไปที่ห้าลิตรต่อตารางเมตรนะครับตามที่ช่าง ได้บอกไว้ นะ นะฮะจากนั้นก็จะเดินฉีดรอบบ้านนะ นะครับ ก็จะฉีดรอบบ้าน นะถ้าเรามีท่อที่โครงการเขาทำให้เราเนี่ยเราก็จะอัดท่อ โดยที่ไม่ต้องมาเจาะภายในบ้านนะครับแต่ที่โครงการเขาไม่มีเราต้องเจาะ นะอันนี้ก็จะฉีดรอบบ้านแล้ว นะ
เนี่ยตรงเสา นั่น
เนี่ยตรงนี้จุดเกิดเหตุเลยนะที่ปลวกมันเข้ามาอันนี้เราให้เขาฉีด พ่นบริเวณนี้เยอะหน่อย อันนี้เราถ่ายจากด้านนอกนะ น่าจะ กลิ่นน่าจะพอใช้ได้อยู่ นะฮะ อันนี้ก็จะฉีดด้านบนด้วยนะครับ
กันพวกแมลงตัวเล็กตัวน้อยครับ
ครับ อัดไปตามท่อนะ
ใช่ครับ จะช่วยกำจัดพวกแมงท่อแมงหวี่
อืม
ได้
แล้วมีพวกแมลงมันขึ้นมานะ
ใช่ครับ
ตามตามหัวมุมตามซอกตามซอกที่มันเป็นซอกอ่า
ใช่ ใช่
รอยต่อนะ
สมมุติเนี่ยรอยยางเนี่ยแล้วมีร่องรูเงี้ยผมเห็นผมก็จะอัดไปด้วย
อ่าอ่า อ๋อ
อืม เพราะแมลงชอบอยู่แบบนั้นแหละ
เรียบเลยใช่ไหม
ใช่
เวลานั้นเราไขออกใช่ไหม
ไข่หมุนออกเลยพี่
อ๋อไขมันออก โอเคปิดก็เรียบเหมือนเดิม
ผ้ารอง
ก็ เป็นปูนนะ
ใช่ครับยาแนวพี่เป็นแนวยาแนว
อ่าปูนยาเหนียว ปูนยาเหนียวใส่ไปก่อนแล้วก็อุดลง
ใช่พี่
ถึงเวลาถ้าเกิดเรามามา
เรามาแล้วก็เอาเปิดได้เลยพี่เนี่ยหมุนหมุนได้เลย
ตรงนี้คือเปิดได้เลย แล้วยาเหนียวก็ไม่
ยาแนวไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วพี่เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยพี่หมุนออกมา
อืม
เป็นอย่างนี้ครับหมุนออกมาแล้วผมก็อัดเข้าไปเลย
อ๋อ เนี่ยผมก็ใช้ฉีดยาฉีดปลวกเลยอัดเข้าไป
ครับ
โอ้ย เนี่ยดูมันกัดรูดิ
มันเข้าไปหาพี่ตรงนู้นแล้วนะ
เข้าไปไหม
ใช่มีรูวงกบอันหนึ่งที่พี่โดนเจาะแล้ว
อ๋อแล้วอัดน้ำยาไปยัง
อ่ะไปแล้วพี่
เจาะเข้าไปในปูนเลยเหรอ
วงกบพี่ มันกัดร่องยาแนวออกมา
อ๋อ มันร้ายเนี่ย
อืม
มันเร็วไง
มัน มันหนีพี่ ถ้าถ้ายาสเปรย์กระป๋องเป็นยาสั่นเนาะ
อ่า
ฉีดฉีดเขาตายทันทีนะ แต่ว่าเอ่อมันจะขับไล่มันตายไม่หมด แต่ยาผมมันจะไม่มีกลิ่น
อืม
สังเกตมันเขาจะไม่รู้ว่าโดนน้ำยา มันจะตายกว้างกว่า
อืม
แล้วเขาจะโดนเยอะกว่า แต่วันนั้นอ่ะมันโดนปุ๊บมันหนีตายเลย
อืม มันหนีอย่างเดียว
ใช่มันหนีอย่างเดียว พอมันรอซาซาแล้วมันก็ค่อยเอาโผล่มาใหม่
ครับก็อย่านิ่งนอนใจนะครับสำหรับปลวกนะก็ถ้าไงก็ดูแลอันนี้บ้านก็ประมาณสามปีนะเพราะฉะนั้นเรื่องปลวกนี่ก็สำคัญนะครับนะครับ สำหรับการบริการของบริษัท นี้นะครับก็เขาจะมีสัญญาเป็นหนึ่งปี นะสัญญาหนึ่งปีนี่ก็คือ จะ มาทุกสามเดือนนะครับจะดูแลให้เราทุกสามเดือนส่วนเรื่องราคาเนี่ย ก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะครับก็แล้วแต่บ้านนะครับ นะ ก็อันนี้ก็ต้องคุยกัน นะครับเป็นสัญญา ต่อปี นะครับ โอเคครับสนใจฉีดปลวกนะครับก็ติดต่อเข้าไปได้นะของบริษัท The Perfect Pest Control นะ ก็ถ้าไงก็ติดต่อไปได้เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง paichillchill ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ